เพื่อนๆเคยได้ยินคำว่า MBTI กันไหมครับ ทุกคนรู้ไหมว่า MBTI นั้นมีประวัติและความเป็นมาอย่างไร วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับคำว่า MBTI ให้มากขึ้นกัน สวัสดีครับ พบกับรายการสารพัดไทป์ MBTI มีประวัติจุดเริ่มต้น และความเป็นมาอย่างไรนั้น เราไปรับชมกันเลยครับ ซึ่งอันดับแรกเราต้องไปเข้าใจความหมายของ MBTI กันก่อน ความหมายของ MBTI นั้นถูกคิดค้นและพัฒนาขึ้นโดย อิซาเบล บริก เมเยอร์ และแคทเธอรีน ซี บริก ซึ่งต่อยอดมาจากทฤษฎีของคาร์ล จุง โดยมีการสังเกตพฤติกรรมของมนุษย์นั้นไม่ใช่ลักษณะเฉพาะ คนเรามีการแสดงออกที่มีความใกล้เคียงกันอยู่ ประวัติความเป็นมาของ MBTI MBTI นั้นมีการตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อปี คศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ถูกคิดค้นและพัฒนาขึ้นโดยอิซาเบล บริก เมเยอร์ และแม่ของเธอ แคทเธอรีน ซี บริก ซึ่งคู่แม่ลูกสองคนนี้ต่อยอดมาจากทฤษฎีเดิมของคาร์ล จุง ซึ่งเขาได้ค้นพบว่าคนแต่ละคนนั้นมีบุคลิกภาพเป็นของตัวเอง แต่ไม่ได้แตกต่างกันจนแยกความแตกต่างไม่ได้ คนบางคนอาจมีลักษณะของการกระทำที่คล้ายกันอยู่ ส่วนจุดเริ่มต้นของ MBTI นั้น ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด อิซาเบลได้พบเจอและตกหลุมรักกับแคเรน เมเยอร์ ซึ่งทั้งสองคนนี้เป็นคู่ครองที่เหมาะสมกันมาก ภายหลังก็ได้แต่งงานกัน ในระหว่างนั้นเอง ความแตกต่างในเรื่องบุคลิกภาพของอิซาเบลและแคเรนก็เริ่มแสดงให้เห็น นี่เป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งที่ทำให้ MBTI ถูกสร้างขึ้นมาเลยก็ว่าได้ ในครั้งหนึ่งนั้น อิซาเบลเคยถูกถามว่าอะไรทำให้เธอคิดค้นและสร้าง MBTI ขึ้นมา เธอตอบว่า เพราะเธอแต่งงานกับแคเรน แม่ของอิซาเบลเริ่มเห็นความแตกต่างของคู่รักทั้งสองคนนี้อย่างชัดเจนมากขึ้น เมื่อแคเรนมาที่บ้านของเธอเพื่อพบกับครอบครัวในระหว่างช่วงวันหยุดคริสต์มาส แคทเธอรีนสรุปเรื่องที่ตนได้ค้นพบนี้ว่าแคเรนเป็นผู้ชายหนุ่มที่น่าชื่นชมมาก แต่เขาก็ต่างกับคนอื่นในครอบครัวของเธอ หลังจากที่แคทเธอรีนลงมือปฏิบัติโดยเริ่มจากอ่านชีวประวัติของบุคคลต่างๆ จากนั้นก็คิดค้นลักษณะของบุคลิกภาพแบบต่างๆ ตามที่เธอได้ค้นพบด้วยตัวเอง เธอแบ่งไว้สี่แบบด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง บุคคลที่ชอบคิดไตร่ตรอง สอง บุคคลที่ใช้ชีวิตแบบเรื่อยๆ ปล่อยตัวตามธรรมชาติ สาม บุคคลที่มีลักษณะเป็นผู้บริหาร และสุดท้าย สี่ บุคคลที่ชอบการเข้าสังคม เมื่อแคทเธอรีนบังเอิญได้อ่านหนังสือของคาร์ล จุง เกี่ยวกับบุคลิกภาพที่เขาได้ค้นพบ เธอก็รีบไปบอกลูกสาวของเธอทันที และพูดออกมาประมาณว่ามันใช่เลยล่ะ แคทเธอรีนได้ศึกษาหนังสือของคาร์ล จุงอย่างจริงจัง ทั้งเธอและลูกสาวมีความกระหายที่จะศึกษาแบบลักษณะบุคลิกภาพเป็นอย่างมาก และเริ่มเดินหน้าค้นคว้าวิจัยในระหว่างช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ณ เวลานั้นอิซาเบลก็สำเร็จการศึกษาจากสวาทมอ และแต่งงานเป็นที่เรียบร้อย เริ่มต้นสร้างครอบครัวของเธอเอง ชีวิตการแต่งงานของเธอน่าจะมีอายุราวๆ หกสิบเอ็ด ปีก่อนที่แคเรนจะเสียชีวิตลง สำหรับการเผยแพร่แบบทดสอบของ MBTI นะครับ แบบทดสอบของ MBTI นั้นถูกตีพิมพ์ครั้งแรกโดย Educational Testing Service ภายใต้การดูแลของ Henry C. Chauncey ต่อมาในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด นักจิตวิทยาอุตสาหกรรมชาวญี่ปุ่นชื่อ ทาเคชิ โอซาวะ ได้รับการอนุญาตให้แปลและเผยแพร่ MBTI แก่คนญี่ปุ่นทั้งประเทศ เพื่อใช้ในการบริหารจัดการและการเลือกงานให้เหมาะสมกับบุคลิกภาพของแต่ละคน นี่คือการแปล MBTI เป็นภาษาอื่นครั้งแรก โดยในช่วงนี้มีการตีพิมพ์ MBTI ออกเป็นทั้งหมด สิบสี่ ภาษาเลยทีเดียว จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งของประวัติศาสตร์ MBTI เลยก็คือ การที่นักจิตวิทยาคลินิกจาก University of Florida ในเจนส์วิลล์ ชื่อว่า Mary McCurry ได้เข้าเยี่ยมอิซาเบล และความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ดีเยี่ยมในตลอดเวลา ห้า ปี ในช่วงนี้เองที่ได้มีการนำคอมพิวเตอร์มาใช้ในการประมวลผลโดยใช้ในการทำวิจัยกับนักเรียนกว่า สามพัน คน และยังสร้างโปรแกรมฝึกอบรมในการใช้ MBTI อีกด้วย ในช่วงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ งานของอิซาเบลได้รับการชื่นชมเป็นอย่างมาก ทางคณะนักเรียนจาก University of Florida ได้ช่วยกันพัฒนา MBTI อย่างเต็มที่ อิซาเบลเองก็เข้าเยี่ยมมหาวิทยาลัยหลายครั้ง นี่คือสาเหตุที่ทำให้ MBTI พัฒนาไปอย่างมาก หลังจากนั้นในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า Consulting Psychologist Press ก็รับไปตีพิมพ์ต่อ ซึ่ง ซี พี พี ยังคงเป็นผู้จัดการเกี่ยวกับ MBTI จนถึงณปัจจุบัน การทำข้อตกลงกับ ซี พี พี ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นการเพิ่มจำนวนคนให้ได้ลองใช้งาน MBTI เยอะมากขึ้นอย่างน่ามหัศจรรย์ จนกระทั่งมันกลายเป็นเครื่องมือทางจิตวิทยา มีการใช้งานอย่างกว้างขวางที่สุดในโลก มีการใช้งาน MBTI กันในหลายรูปแบบ เช่น การให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการแต่งงาน การพัฒนาของผู้บริหาร และอื่นๆอีกมากมาย โดยในปัจจุบันนั้นก็สามารถหาวิธีใช้ประโยชน์ของ MBTI ได้เรื่อยๆ และสุดท้ายประโยชน์ของ MBTI MBTI นั้นถูกนำมาประยุกต์ใช้ในหลายองค์กร เพื่อให้บุคลากรเข้าใจตัวเองและเพื่อนร่วมงาน เพื่อสามารถพัฒนาประสิทธิภาพและออกแบบรูปแบบการทำงานในแต่ละหน้าที่ให้เหมาะสมกับบุคลิกภาพของตัวเอง คนทั่วไปสามารถเข้าใจลักษณะบุคลิกภาพของตัวเอง รู้จุดแข็งและจุดอ่อน เพื่อต่อยอดสู่การเรียนรู้ วิธีการพัฒนาตัวเองต่อไปใน MBTI ยังช่วยให้การเข้าใจและตระหนักรู้ถึงสภาพอารมณ์ของตัวเองในสถานการณ์ต่างๆ เพื่อให้สามารถควบคุมอารมณ์และการแสดงออกของตัวเองได้อย่างเหมาะสมตามสถานการณ์นั้นได้อีกด้วย
Wow.
ครับ ก็วันนี้ทุกคนก็ได้รู้จักกับ MBTI มากขึ้นแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบคลิป สำหรับวันนี้นะครับ รายการสารพัดไทป์ก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ